สวัสดีครับอยู่ผมนะครับชวน Food Car เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับ ประมาณสัก สิบโมงแล้วกันนะครับสิบโมงครึ่งอ่า วันนี้ผมได้อันนี้มานะ นี่ครับเป็นหมึกกรุบนะสองรสชาตินะครับอ่าสองรสชาติเลยนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นรสหม่าล่านะครับดั้งเดิมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรสหม่าล่าสูตรเผ็ดนะ ผมเพิ่งเคยกินนะครับอ่า เซเว่นสาขาใกล้บ้านผมเพิ่งเพิ่งมีหรือมีนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเห็นนะครับก็เลยซื้อมาลองกันครั้งแรกนะครับ ที่เคยกินเดี๋ยวเราไปลองกัน ขอเป็นสูตรดั้งเดิมก่อนนะ ฉีกนะ นี่โอ้เป็นซองเอาอย่างดี เทไป อ่านี่ครับหลายซองเลย อ่ามาครับ ครั้งแรก อ่า หอมหอม อืมอร่อยครับ กรอบเด้งๆเผ็ดๆเค็มๆอร่อยดีเว้ย เห็นคนรีวิวเยอะแล้วนะครับ เออว่าทำไมชอบกินอย่างอร่อยมากครับซ้ำดีกว่านะฮะ ไป อืม ออกเค็มๆนะครับหวานนิดนึงแล้วก็เผ็ดๆหอมๆนะครับ เพลินๆดีครับ เป็นของกินเล่นก็ได้เหมือนจะเป็นกับแกล้มก็ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมกินเล่นดีกว่านะครับผมครับต่อไปเป็นอ่าหม่าล่าสูตรเผ็ดนะอันนี้เขาเน้นเลยว่าเผ็ดจริงๆนะอ่าไป อ่านะครับผม นี่ ดึงออกมา แหมมาแบบแดงๆแดงๆฉีกซองนะครับผม กินไม่หนีกันนะครับเหมือนคล้ายกัน อืม เหมือนจะ หอมเข้มข้นกว่าเอ้ยนี่ดี มันจะไปติดเค็มอันนี้จะมีความเผ็ดเยอะกว่ากิน ชอบตัวนี้นะผมชอบตัวนี้สูตรสองเขาดีครับสูตรนี้ดี ขอตอกย้ำได้ไหม ซ้ำนะครับ อืม อร่อย แต่กินกับข้าวได้นะครับเห็นไหมเขาบอกนะครับมีเขาบอกด้วยว่ากินกับข้าวได้ ว่ากินกับข้าวได้อร่อยโอ้โหอันนี้หยุดไปได้จริงครับอร่อยอีกสักอัน นี่ อืมอร่อยรสชาติเข้มข้น กินกับข้าวก็ดีเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่า ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้นะครับร้านค้าใกล้บ้าน หรือเฉพาะที่เซเว่นนะครับผม ไปนะครับเจอกันครับผม